สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พา FC พาท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พามาแวะตลาดนะครับ ตลาดคลองถมเทศบาลตำบลหนองหลวงนะครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel เด้อพี่น้องเด้อนะครับ พามาแวะตลาดก่อนพี่น้อง ว่าจะเอาปลาไปฝากพี่สาวนะครับ เอาไปต้มแลง ขายดี ปลาเพิ่นขายดีพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวจะพายางตลาดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปลาเพิ่นว่ายังทันได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2568 แต่ว่าป๋านี่มั่นใจ 9
ครับ
ป๋าเพิ่นว่ามัก 9 พี่น้อง งวดที่ผ่านมา มาหาป๋าเพิ่นโค้งสุดท้าย ป๋าเพิ่นว่า 9
ยังก็ได้ ขอให้มี 9
ให้มี 9
ครับ
เอานะครับ สัญจรเลยมัก 9
ครับ
ท่านผู้ชม ว่าจะมาเอาปลาป๋าไปต้ม โอ้ ขายดีคักมื้อนี้ มันใกล้บุญข้าวประดับดินเนาะป๋าเนาะ
ครับ
ขายดีคักท่านผู้ชม
คู่กันบ่คู่กัน
บ่คู่กัน ปลาขายดี ปลาขายดี เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเอาไปอยู่นี่ เอาไปต้มเหลืออยู่ทั้งหลังนี่ ไปฝากพี่สาว ว่าจะไปต้มกับตำบักหุ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาแวะนะครับ ร้านข้าวปุ้นจี่พี่น้องนะครับ จะพาไปชมไปฟังนะครับผม เซียนพ่อลูกอ่อนนะครับ หลักหน่วยถือว่าแม่นเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมา 5 มาหลักหน่วยนะครับ เซียนพ่อลูกอ่อนท่านผู้ชม โอ้ เอาปลานี่เท่าไหร่นี่ จะไปต้มไหม นี่ ปลานี่ เหลือยนบ่เนี่ย
โอ้ เหลือนี่สิคน
จะคั่วยนบ่ปลา
75 บาท แต่ว่าสิเรียกตัวมันสดให้
เรียกให้ในปลา เอามาสั่งดูจัก 2-3 โลดู จะเอาปลาไปต้มท่านผู้ชม จะเอาปลาไปต้ม
พวกไม้ตัวมันตายบ่
ปลามันมางวดนี้ได้อพี่น้องเด้อ พ่อค้าขายปลานะครับ 9 นะครับ แต่ว่าจับคู่ปลาเพิ่นยังทันได้กองพี่น้องนะครับ 9 <laughs>
2-3 โล
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเอาปลาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจังไปเอาข้าวปุ้นจี่นะครับผม ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าจะไปต้มน้ำ เอาไปฝาก
277 บาท
เท่าไหร่ก็ลูก
277
277 ท่านผู้ชม สองถุง ไปฝากพี่สาวน้ำ เอาไปต้มน้ำ ขายดีมื้อนี้ ปลาว่า ใกล้บุญข้าวประดับดินหมดเลย ปลากระได ปลาสดก็หมดนะ แต่ว่านี่ปลาว่าก็ยังสดอยู่ เดี๋ยวให้ปลาคั่วให้
บ่ได้ฆ่าสัตว์
งวด ปลา งวดนี่ 9 เล่นบ่
ครับผม
9 เอาปลาคั่วให้ผมเด้อปลาเด้อ
989 ผมงวดมื้อนึงเลขกันลอตเตอรี่ผมก็ไปออก 989 ไปออก
ไปท่านผู้ชมนะครับ ร้านข้าวปุ้นจี่นะพี่น้องเนาะ ขามาแล้วก็ต้องแวะ <laughs> เอาไปฝากพี่สาวท่านผู้ชม เอาสามชิ้นครับ นะครับ ข้าวปุ้นจี่เด้อพี่น้องเด้อ เอาจังไปพ้อกันอยู่บ้านท่านผู้ชมนะครับ จังไปชมไปฟังนำกันนะครับ มาทุกนัดเป็นบ่ครับผม
แม่นจ้า
ทุกนัดได้พี่น้องเด้อ ทุกวันพฤหัสนะครับ ตลาดคลองถมนะครับ เทศบาลตำบลหนองหลวง มี 3 อาทิตย์ แล้วก็หยุด 2 อาทิตย์พี่น้องนะครับผม มาฮอดบ้านแล้วท่านผู้ชมนะครับ ถ่ายดอกต้นดาวเรืองพี่น้องให้เอฟซีได้เบิ่ง อันนี้พี่สาวปลูกให้ท่านผู้ชม ยายจอยนะครับผม เราปลูกอยู่หน้าบ้านให้นะครับ ดอกใหญ่ดอกงามนะครับผม สวัสดีเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับผม เย็นวันที่ 21 สิงหาคม 2568 นะครับ จะ 6 โมงแลงนะพี่น้องนะครับ พระอาทิตย์อยู่เทิงฟ้าอยู่นะครับ กลับเข้ามาฮอดบ้านแล้วนะครับ พาแวะพี่น้องออกเดินทางตั้งแต่เช้านะครับ บ่าวเฒ่ากับพาแวะตลาดนะครับ ไปหาพ่อค้าขายปลานะครับ พ่อค้าขายปลาเพิ่นว่างวดนี้มัก 9 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวด 1 กันยายน 2568 นะครับผม พอว่าเดี๋ยวรอก่อนนะครับผม วันนี้นะครับ บ่าวเฒ่าจะลงให้พี่น้อง เซียนพ่อลูกอ่อนนะครับ งวดที่ผ่านมาหลักหน่วยถือว่าแม่นมา 5 นะครับ เพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับ จังไปชมไปฟังนำกัน แวะตลาดได้ปลาพี่น้อง พ่อค้าขายปลาขายดี บ่าวเฒ่าได้ปลามาต้ม ต้มปลา ได้ปลามาฝากพี่สาวนะครับ อันนี้ก็ได้พี่น้องผักกะแยง ได้บักฮุงมาพร้อมพี่น้อง บักฮุงได้บักถั่วมาฝากพี่สาวนำ เอา ได้ข้าวปุ้นจี่มื้อนี้ มาให้เพิ่นกินอีกมื้อนึง เอายายอ้วนมาถือเอายายอ้วน ข่าตะไคร้มาใส่ต้มปลาแบ่งให้เพิ่นนำ นี่ละพี่น้อง 10 บาท กำบักใหญ่
งามเนาะ
กำบักใหญ่พี่น้อง ข่าตะไคร้ นี่ จังไปชมไปฟังนำกัน
ขาดไม่ได้
พุ้นละ จังไปพ้อกันสามใบเถาอยู่เฮียน
โอ้
เอามาถือเอา
ย่างเซ่มาเลยเนาะคุณป้า
เอา
ย่างเซ่มาเลยเนาะ
ถือเอาไปพุ่น ถือไปพุ่น ถือไปพุ่น ไป จังไปชมไปฟังนำกัน ผักกะแยง เดี๋ยวจังมาแบ่งเอาเด้อ ไป ไป ไปพุ่น ไปพุ่น พี่น้อง จังไปฟังไปชมนำกัน ค่ำแล้ว มืดแล้ว อู้ เนี่ย ดอกดาวเรืองพี่น้อง แบบมีสองพันพี่น้อง อีกพันหนึ่งบ่ค่อยเป็นดอก
หนูตาย หนูน้อยตาย
เอา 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 นั่ง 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 ได้ปลามาให้ ไม่ต้ม
เอาเรียงแถวกันดีๆ
ยายอ้วนผู้ใหญ่กว่าหมู่ เอา สวัสดีสามใบเถา สามใบเถา
สวัสดีค่ะ
เพิ่นล้อกัน สามสาวสารพันยะ พี่น้องเอ้ย
เออเนาะ
เอาจักก่อน เอาจักก่อนให้เอฟซีฟังนะ
ร้องเป็นบ่ ร้องสารพันเป็นบ่
บ่ เสียงมันเหลือมันเลิง
เสียงมันเหลือมันเลิงแล้ว
เอาว่ามันติดกับ
แต่เป็นสาวลำ นี่ดิ
แม่นบ่
สาวสารพันเก่า
นี่บ่สาวสารพัน
เอา นี่ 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 เอา
เอานั่น
มื้อนี้เอา ข้าวปุ้นจี่ของแซ่บ ให้พี่น้องจังชมจังฟังนำกันได้อพี่น้องเด้อ คุยกับพี่สาว เอาโชว์เอฟซีเพิ่นดู นี่แหละพี่น้อง บ่ได้เพิ่นกินดูดอก
แผ่นใหญ่ดีเนาะ
แผ่นใหญ่ดี
แผ่นใหญ่ ใหญ่ก็อันนั้น
โอ้
แซ่บดี แซ่บดี
สามสาว สามสาวสารพันยะพี่น้อง เอาไอ้นี่บ่ ปลาแบ่งให้ยาย พี่น้อง ยายจอยพี่สาว อันนี้ก็ลองมา ยายน้ำตาร่วง อันนี้ก็ยายอ้วนก็ลองมา บ่าวเฒ่ามีอ้ายสาม มีเอื้อยสามพี่น้อง บ่าวเฒ่าเป็นคนที่เจ็ด นับน้องหลาหมู่ เออ แต่ว่านี่ผู้นี้เป็นเอื้อย
เอื้อยใหญ่
นี่เอื้อยลองมานี่
เอื้อยรอง
แต่นี่ แต่ก็จะมีอ้ายใหญ่ อ้ายใหญ่เป็นอ้ายหมู่ อ้ายใหญ่เป็นอ้ายหมู่
อ้ายยายจอย
บ่าวเฒ่ามีอ้ายอีกสามคน <laughs> พี่น้อง เออ
สาม พี่สาวสาม
เออ พี่สาวสาม แซ่บมันบ่ ปลากะจังแบ่งเด้อนี่ปลา นี่ปลาจังแบ่งให้ยายน้ำตาร่วง ผู้อยู่นี่หลายคนก็เอาไปหลายตัวแน่ ยายน้ำตาร่วงแล้วอยู่กับพี่เขยสองคนกะจักพอได้ไปต้ม พี่น้อง มาเบิ่งนำกันนะครับ ก่อนจะฟังสารพันยะสามสาว ช่วงนี้ทอดเทียนเนี่ย ต้องเอาจักก่อนเด้อ กินแล้วล่ะ
จะไม่ได้จักก่อน
เออ ต้อง เพิ่นขึ้นต้นมาอย่างไรล่ะ ลองสารพันมาอย่างไรล่ะ เออ
ก็บ่ใครไปก็มาจำ
เออ มันลืมพี่น้อง แซวแซวเอื้อยเป็นซั่นละพี่น้อง แต่ว่านั่งไอ้คือกันคือ ช่วงนี้หางานทอดเทียนเนาะ พระเจ้าสารพันเนี่ยมันเนี่ย มาเด้อ มาฟังคำก่อนก็ เออ พี่น้อง มาเบิ่งนำกัน เซียนพ่อลูกอ่อนนะครับผม หยิบเอาก่อน หยิบเอาก่อน เออ เอาพี่น้อง เซียนพ่อลูกอ่อนเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมานะครับ หลักหน่วยเพิ่นถือว่าแม่นอยู่นะครับ เป็นชุดบนล่างแค่สี่คู่เท่านั้นพี่น้อง หลักหน่วยมา 5 หลัก 10 เพิ่นบ่เข้า หลักหน่วยเดินดีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มา 5 นะครับ เซียนพ่อลูกอ่อน เอา งวดนี้เพิ่นส่งมาให้ด่วนๆ ส่งมาให้แล้วพี่น้อง หาผู้ใดมีหลัก 10 เป็นแม่น จับมาใส่หลักหน่วยเพิ่นนะครับ เซียนพ่อลูกอ่อนครับ 1 กันยายน 2568 หลัก 10 8 กับ 0 หลักหน่วย 4 กับ 5 นะครับ เพิ่นเน้นที่ 0 เด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้ หลัก 10 หลักหน่วย 4 กับ 5 แต่ว่าผู้ใดมีหลัก 10 เป็นแม่น จับมาใส่เป็นชุดบนล่างนะครับ 84 85 04 05 เพิ่นว่าเม็ดเดียว 04 05 ตัวรอง แต่ว่าสี่คู่นี่ให้ติดไว้เลยนะครับท่านผู้ชม นะเป็นแนวทางในพี่น้องเด้อ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ บ่มักบ่ชอบคือบ่าวเฒ่าว่าเบิ่งซื่อๆ พี่น้องนะครับ แต่ว่าหลักเพิ่นแม่นงวดที่ผ่านมานะครับ เซียนพ่อลูกอ่อน 5 พี่น้องนะครับ 5 มาหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยบน อันนี้เป็นชุดบนล่างสี่คู่เท่านั้นนะครับ สี่คู่นี่ติดไว้เลย หาลอตเตอรี่ไว้เลย ถ้าผู้ใดมักหลัก 0 04 05 เน้น 04 นะครับ ผู้ใดมักหลัก 8 ก็คือ 84 85 ท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอเซียนพ่อลูกอ่อนนะครับผม อุ้ย เอา บ่ได้ซื้อมาให้เพิ่นกินดูดอกพี่น้อง พอดีตลาดนัดจะมีสองมื้อที่เพิ่นขายข้าวปุ้นจี่
เออ มันอ่อนแซ่บ
ให้เพิ่นกินผู้ลาน
แซ่บเลย
กินแล้วแล้วเพิ่นก็จะลองสารพันให้ฟังบัดนี้
นั่งรถนั่งถ่าแล้ว
เออ
นั่งเพียบถ่าแล้ว
เออ เอาผักกระแยงอยู่บ่ ผักกระแยงก็มีอยู่เด้ เขาใส่ต้มปลา
แซ่บ
ผักกระแยงต้มใส่ปลา
ไปหน้าเก็บ
อันนี้ไม่บักทั่วไม่ตำน้ำ
อันเนี้ย อ้าว
ต้มปลา
เอาต้ม
ผักกระแยงอยู่รถพี่น้อง ท่านหยิบมาพุ่นน่ะ ปลาตัวใหญ่ซื้อมาให้ เออ
ต้ม
ตัวใหญ่ต้มหนึ่งพุ่นน่ะ อันนั้นข่าตะไคร้ใบบักกูดพี่น้อง 10 บาทบ้านเฮาพุ่นน่ะ กำบักใหญ่
ซ่อนเนาะนี่เนาะ
เออ มื้อวานเนี่ยเป็นไง ก้อยแซ่บบ่ มื้ออื่นมันว่าจะพากันไปตลาด มื้ออื่นสามใบเถาพี่น้อง เพราะว่าวันที่ 23 ก็จะเป็นบุญข้าวประดับดิน พี่สาวเพิ่นจะไปซื้อของมาใส่บุญพี่น้อง ข้าวประดับดินเขาเจ้าใส่หยังแน่เลยฮะ แล้วอยากได้กินแม่นบ่ ให้ผู้ใดพาไป
น้ำปุ่ม
น้ำปุ่ม ให้หลานสะใภ้พาไป เออ นะครับ เดี๋ยวก็จะให้เพิ่นพี่น้อง เออ ทำความสะอาดให้แล้ว เออ ก็จะให้เพิ่นมื้ออื่น เพิ่นจะพาไปย่างตลาดเองมื้ออื่น เออ ตลาดหนองหลวงเนี่ยแม่นบ่
ข้าวต้มหลายครับ
ไปซื้อของมาใส่บุญข้าวประดับดินพี่น้อง มื้ออื่นมันก็จะให้ลูกสะใภ้ยายจอยนี่แหละพาไป ขับรถพาไป พุ่นละไปพ้อแม่ค้าไอ้ข้าวเหนียวปิ้ง น้องถามหาอยู่ เออ
หาอยู่บ่
เออ เพิ่นมาพอดีแล้วได้พ้อพี่สาวบ่าวเฒ่าว่าซั่น ก็เลยว่าวันที่ 22 เด้อเพิ่นจะมาอยู่ เออ
ไป
เออ นะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าขอบคุณครับ เซียนพ่อลูกอ่อนเด้อพี่น้องเด้อ นะ ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ที่ส่งมาให้นะผม ให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรง ที่สำคัญครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคน ท้ายนี่แหละพี่น้อง ท้ายบรรยากาศ พี่สาวแน่นะพี่น้องเนาะ เว้านัวเว้าคุยกันไปแน่ พอให้ได้เวลาพี่น้องนะครับผม ขอบคุณนะครับ ให้โชคให้หมาน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ค่ะ